ธีรพงศ์ธีระอะไรนะ ธีรศักดิ์เหรอพีเหรอพีอายุเท่าไหร่ เอานี่นะจะเป็นตัวอย่างที่วันนี้พมมาหน่อย เจ้าหน้าที่ประชาวดี อยาก ไม่ใช่ อยากจะมาประจานก็ให้อาหารเสริมกับลูกคนโตไปได้เหมือนกันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะเข้าใจว่า มันทำอย่างนี้แล้วจะให้ลูกจำ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเห็นภาพเนี่ยผมก็สั่งให้ดำเนินการตั้งแต่วันแรกแล้วธีรพงศ์ ธีรศักดิ์เนี่ยเขาอยู่ที่แฟลตเคหะ ห้องที่ 2/51 แฟลต2ชั้น4ที่เคหะเราเนี่ยนะ มีลูกอยู่4คนก็น่ารักทุกคนเลยลูกชายก็รูปหล่อมาก ลูกสาวก็สวย ภรรยาก็ทำงานร้านอาหารวันละตั้ง400 บาท วันนี้พม.ก็มาช่วยเราก็สอบถามแล้วว่าเอ๊ะแล้วทางกฎหมายเนี่ยเด็กจะอยู่กับพ่อแม่ได้ไหมปรากฏว่าดูแล้วเนี่ยแม่เขาน่าจะเลี้ยงได้แล้วก็ปู่เขาก็ยังให้อยู่ที่แฟลตเหมือนเดิม แต่ขออนุญาตวีรพงศ์ว่าก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายนะเพราะว่าเรารักลูกไหมอ่ะ สอนให้พี่น้องว่า คือ มันจะทำให้จิตใจเด็กเนี่ย กฎหมายที่เขาออกมาเนี่ยเขาต้องการให้เด็กไม่เกิด สภาพจิตใจที่อาจจะติดไปตลอดชีวิต แล้วก็เห็นความรุนแรงของพ่อแม่ทะเลาะกันหรือว่าพ่อแม่ไปทำร้ายร่างกายแม่พ่อไปทำร้ายร่างกายแม่หรือไปทำกายลูกอย่างเงี้ยลูกคนอื่นเห็น วันนี้เราก็เลยมา เป็นอุทาหรณ์นะครับไม่ใช่เอามาประจาน แล้วก็ทางนี้ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาที่แจ้ง ทั้งการทารุณทั้งตามพรบ ครอบครัวนะแล้วก็เรื่องยาเสพติดก็ไปเสพยาเสพติดก็ไปรักษานะลูกนะ ก็ สำนึกในความผิด ตอนทำไปนั้นเมาอยู่ไหม
มีกินเหล้าครับนิดหน่อย
แล้วทำไปเพราะอะไร
เพราะความโมโหครับ
ฮะ
เพราะความโมโหครับ
อะไรนะ
เพราะความโมโหครับ
อ๋อโมโหใช่ไหมเพราะอะไรอะโมโห
ครับ
ลูกไม่ทำตาม
ครับ
แต่รักลูกแต่ไม่ถูกนะทำอย่างนั้นนะเข้าใจนะ
ครับ
เข้าใจรูปหล่อด้วยเนี่ย
รู้สึกยังไงที่เห็นภาพอย่างนั้นนะครับ กับลูกเนี่ย ระวัง
เสียใจครับ
เสียใจ
เสียใจไหม
พูดดังๆลูก
คุณให้เสียใจไหมเสียใจ เสียใจครับ
อยากจะไปกอดลูกหรืออยากจะไปพบลูกไหม
ลูกให้กอดหรือเปล่า ลูกกลัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไม่กลัวนะ ปกติกอดลูกทุกวันแม่
ครับ เขาก็